ที่เสาร์อาทิตย์คนเยอะอย่างนี้ตลอดไหมครับช่วงนี้
มีวันนี้แหละ
อ๋อมีวันนี้ใช่ไหม
หลังจากที่ผมได้ modify รถ
ตอนนี้รถ
เพื่อใช้ในการท่องเที่ยวนะครับ
เขาใหญ่
สำหรับทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่พาเจ้า R3 ทรงแปลกๆของผมนี่แหละครับ ออกมาตะลุยดูครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไง และก็ได้พาไปชมธรรมชาติสวยๆในวันนี้ด้วยนะครับ เป็นทริปเดินทางมายังเขาใหญ่ ก็สำหรับการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไง และการใช้งานรถของผมจะเป็นยังไง ก็ฝากติดตามในคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปลุยกัน ไปกันครับ เตรียมตัวออกเดินทาง
ใกล้ถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วครับผม ก็มาลุ้นกันว่ารถผมมันจะเข้าได้ไหม เพราะว่า ที่ผมใส่มามันไม่ใช่ท่อเดิม แต่ผมมีตัวลดเสียงของมันอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะให้เข้าหรือเปล่า ก็มาลุ้นกัน ถ้าเข้าไม่ได้ก็ต้องไปหาที่เที่ยวใหม่ อุตส่าห์ออกเดินทางมาแต่เช้า ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า ก็ตั้งใจว่าจะไปกินข้าวไข่เจียวข้างบนครับผม ไม่รู้จะได้กินข้าวไข่เจียวข้างบนหรือกินข้าวไข่เจียวอยู่ร้านอาหารตามสั่งข้างล่างก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมถนนก็มีมันเป็นเส้นๆ เวลาขับมันนี่ก็รู้สึกยางนี่มันปาดไปปาดมาเลยครับ เพราะถนนมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่มาแล้วใกล้ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เข้าได้ไหม
เธอคิดว่าเธอขึ้นได้ปะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
เธอคิดว่ารถเธอขึ้นได้ปะ
อะไรนี่อะไรนะเมื่อกี้เธอว่าอะไร
เธอคิดว่าเธอเขาให้เข้าได้ปะ
ได้
จะถ่ายตอนนี้เหรอ
ฮะ
จะถ่ายตอนนี้เหรอ
ไม่ถ่าย แป๊บนึง โอ้ย ล้วงยาก <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม โอเค เข้าได้ครับผม
อ้าวทำไมเขาไม่ทอนตังค์วะ
ฮะ
ทำไมเขาไม่ทอนตังค์
100
อ้าวเหรอ
เธอได้ยินว่า
40สองใบ
อ้าวเหรอ ก็
หรือว่าค่ารถมอเตอร์ไซค์
ค่ารถมอไซค์ด้วยไง
อ๋อนี่ไง
เออ <laughs> ก็เราได้ยินว่า100อยู่
เออเราไม่ได้ยินว่าเขาพูดว่าเท่าไหร่แต่เรามอง
อ๋อเรามองว่ากี่บาทใช่ไหมเออ
เรามองไป กี่บาทสองใบเราก็เลยอ๋อทำไมเขาไม่ทอนตังค์
ดีแล้วเขาไม่เห็นว่าดีแล้วเขาไม่เห็นว่ามี3 คนน่ะ
เฮ้ยต้องฟังจากคนอื่นเด้อ ไม่จบเรื่องด้วยดิ
ป่ะ Let's go ไปกินข้าวไข่เจียวบนเขาใหญ่กันครับผม
ตะเกียง
ฮะ
ตะเกียง95 เดซิเบลนะ
เออ ของเรา300 เดซิเบลอ่ะ โอ้ยโว้ยข้างบนฝนตกวะน่ะ ยิ่งเข้ามาลึกๆนี่ขนาดแดดออกนะครับ อากาศยังเย็นเลยครับ แบบโอ้โห นี่แหละครับมันเป็นฟีลลิ่งเวลา เอามอไซค์มาขับเนาะ มันจะได้สัมผัสอากาศที่แบบว่า สัมผัสโดยตรงอ่ะที่ไม่ใช่ลมแอร์คือเป็นลม ของธรรมชาติแล้วมัน โดนกับตัวเราอ่ะคือถ้าหนาวก็คือรู้สึกว่าหนาวเลยแต่ถ้าเกิดร้อนนี่ก็ ข้างในก็เหงื่อแตกอ่ะ ก็นี่วันนี้พาเจ้าไอ้ Tracer 3R ของ ผมมาลองครับ <laughs> จาก พ่อหนุ่ม R3 ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Tracer 3R นะตั้งชื่อให้มันใหม่ แต่เดิมมันเป็นเสือดำ ตอนนี้เป็นม้าดำแล้ว เพราะหน้ามันเชิดขึ้นมันไม่หมอบแล้ว เอาหิวแล้วอยากจะไปกินไข่เจียวแล้ว เอาดันเนินกันนะผม ประมาณ 15 16 17 18 19% ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:50 น.นะครับผม ก็สักประมาณ 8 โมง 8 โมงนิดๆนะ น่าจะได้กินไข่เจียวอยู่มั้ง ตอนนี้ยังไม่ถึงทางแยกขึ้นไปเลยครับผม ไป ก็ ที่จริงเครื่องยนต์ 300 ของเจ้า R3 นี่มันก็ กำลัง ประมาณนึงนะครับ อาจจะแบบว่า ถ้าเกิดวิ่งทางไกลจริงๆก็มัน อาจจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าด้วยระยะทางที่มันไกลนะ ก็อาจจะต้องมีการใช้ความเร็วบ้างสักหน่อย เพื่อจุดหมายที่มัน ไปถึงได้ไวขึ้น ใจผมนี่ อยากจะทำโปรเจกต์ เปลี่ยนเป็นเครื่อง ของ MT-07 นะครับ ถ้าได้เครื่อง MT-07 มาลงใน R3 นะ บอกเลยว่าใช้ยาวครับผม น่าจะเป็น ตัวเลือกที่ดีเลยแหละ กำลังเครื่องได้ service ก็ไม่ได้แพงมาก เพราะว่า ถ้าเป็น Tracer 7 GT นะ มันก็ไม่เข้าไทย ถ้าเกิดเป็นในฝั่งของ Honda CB 500 เหรอ Honda CB 500 นี่มัน ก็ กำลังเครื่องมันกลางๆนะครับ มันก้ำกึ่ง คืออยากได้กำลังเครื่องที่แบบว่าใช้วิ่งทางไกลเผื่อ อนาคตเนาะ อนาคตก็อยากจะเดินทางไปเที่ยวฝั่งเหนือบ้าง ผมยังไม่เคยไปเที่ยวเหนือเลย ไปไกลสุดก็น่าจะเป็น พิษณุโลก พิษณุโลกก็ไม่ได้เอามอไซค์ไปเนาะ เอารถยนต์ไป แต่จริงๆชอบนี่แหละครับ ชอบ การขับขี่ท่องเที่ยวด้วยมอไซค์นี่แหละครับ แต่ด้วยแบบว่าเราเป็นคนวันหยุดน้อยเนาะ ทำงานเป็นหลัก ไม่ได้เที่ยวเป็นงาน ถ้าเที่ยวเป็นงานนี่ก็น่าจะสนุกอยู่ วันหยุดน้อยก็เลยอาจจะต้องใช้ ตัวรถที่แบบว่า มีกำลังที่ ค่อนข้างโอเคหน่อย ใช้ความเร็วได้ประมาณนึง เพื่อไปถึงจุดหมาย ให้มันได้ไวขึ้นสักนิดนึง เหมือนกับเป็นการย่นระยะเวลาเนาะ เราเวลาน้อยก็ เพื่อจะได้เวลาที่ท่องเที่ยวเยอะขึ้น ตามกันต่อไปครับผม โอ้ นี่เจอ biker ของจริงครับผม biker bicycle นี่ bicycle bicycle เป็นสิ่งนักปั่นครับผม อากาศสดชื่นมาก เย็น กล้ามขาเป็นมัดๆเลยนะมั้งเนี่ย ผมปั่นไม่ไหวหรอก ผมบิด ผมเป็นสิงห์นักบิด ดูดิ โอ้ย กล้ามเป็นมัดๆ กล้ามขาเป็นปั้นๆเลย โอ้ เป็นนักมวยนี่เตะก้านคอดู <laughs> ไปกันต่อครับผม
และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่นักท่องเที่ยวส่วนมากจะมาจอดแวะถ่ายรูปกัน เพราะถนนตรงนี้จะเป็น เหมือนกับแอ่งกระทะลงมานะครับ เวลาขับรถมา ซึ่งเป็นถนนที่แบบสวยมากเลยนะครับ ของเขาใหญ่ตรงนี้ ใครผ่านไปผ่านมาก็อดใจไม่ไหวหรอกครับ ที่จะถ่ายตรงนี้ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้กับการมาลองรถของผมนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ คิดไม่ผิดเลยนะครับ ที่ทำการแปลงรถคันนี้ให้กลายเป็นทรงทัวริง และเมื่อรถคันนี้กลายเป็นทรงทัวริงนะครับ การทักทายของหมู่คนที่ขับรถทัวริงด้วยกัน จะแตกต่างกันออกไปจากที่เคยพบเจอนะครับ การทักทายของสองล้อคือใครขับผ่านไปผ่านมาก็อาจจะมีการพยักหน้าให้กัน หรือไม่ก็ยกมือโบกมือทักทายกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่ได้ขับรถเที่ยวอย่างนี้มานานพอสมควรก็จะประมาณ 5 เดือนแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้นำมอไซค์ออกมาขับแบบนี้ จริงๆก็เป็นอะไรที่ผมชอบอยู่แล้วครับ กับการเดินทางท่องเที่ยวด้วยมอไซค์มันได้บรรยากาศที่ดีออกไปแตกต่างจากรถยนต์นะครับ
นู่นเขาเขียวข้างบน เดี๋ยวจะขึ้นไปกินไข่เจียวข้างบน เห็นแต่เสาอากาศ คนนิดเดียวเองเนาะ บนเขาใหญ่เนี่ย คนมาเที่ยวนิดเดียว อีกนิดเดียวจะไม่มีที่จอดแล้ว โอ้ my god ลงกันก็ได้ ไปจอดไหนล่ะเด้อ ที่เสาร์อาทิตย์คนเยอะอย่างวันนี้ตลอดไหมครับช่วงนี้
มีวันนี้แหละ
อ๋อมีวันนี้ใช่ไหม
เขาน่าจะมาผาเดียวดาย
อ๋อ
ผาเดียวดายเพิ่งเปิดวันที่
อ๋อเพิ่งเปิดใช่ไหม
1
เงียบครับ คนมานิดเดียว
จากที่ผมพูดมาตลอดทางนะครับว่าผมจะไปกินไข่เจียว ขับมาก็บอกว่าผมจะขึ้นไปกินไข่เจียว นั่นแหละครับ พูดมาตลอดทางเลย สุดท้ายก็ไม่ได้กินไข่เจียวนะครับ เป็นเพราะว่าอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับว่า เป็นเพราะอะไรถึงไม่ได้กินไข่เจียว นี่แหละครับ จำนวนคนที่รอกินไข่เจียวเยอะมาก แต่ด้วยความที่ผมหิวแล้ว ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศบน เขาเขียวจุดสูงสุดของภาคกลางกันนะครับ สำหรับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้ว อาจจะเป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนอาจจะมาท่องเที่ยวที่นี่ จนนับครั้งไม่ได้แล้วก็ได้ แต่บางคนอาจจะเป็นครั้งแรก ซึ่งผมมองว่านั่นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น popular แห่งนี้ ซึ่งการมาเที่ยวในแต่ละครั้งก็ต่างมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปให้จดจำ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ บรรยากาศ หรือสัตว์ป่าที่เราได้พบเจอ บางครั้งการมาเที่ยวในที่เดิมๆ มันอาจจะไม่ได้แปลกอะไร แต่สิ่งที่ทำให้เรา ได้พบเจอนั้นต่างหากเป็นสิ่งที่เราต้องการ ในการเดินทางแต่ละครั้ง อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรให้เป็นไปตามที่ใจปรารถนามากนัก เพียงแต่การได้ออกมาข้างนอก มันรู้สึกดีมากกว่ากับการที่ได้นอนอยู่ที่บ้าน เปิดวันแรกครับ หลังจาก ปิดมานาน
เออเขาเดินขึ้น
ก็รู้ เอ้า เออ <laughs> เอ้า
เขาเดินขึ้น
ก็ได้ไปได้หมดไหม <laughs> ไป หลังจากปิดตัวมา สักพัก วันนี้เป็นวันแรก ที่ผาอะไร
หาเดียวดาย
ผาเดียวดาย
แต่เราไม่เดียวดาย
ไอ้ คุณจะไปเส้นไหน
เส้นนี้ดิเส้นนั้นเขาขึ้น
อ้าว เราก็ขึ้นมั่งเนี่ย
จะสวนเขาได้ยังไง
ไปยันผาเดียวดาย เดินกันต่อ ยังไม่ถึงเลยครับผาเดียวดาย ผาเดียวดาย นั่น ถึงแล้วถึงข้างหน้าแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ผาเดียวดายกัน ทุกคนคิดว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยเหมาะกับชื่อผาเดียวดายไหมครับ เพราะจากที่ผมมาแต่ละครั้งเนี่ย ผานี่ไม่เคยเดียวดายเลยครับ มีผู้คนมากมายเข้ามาเยี่ยมเยียนตลอดนะครับ แต่สำหรับวันนี้ บรรยากาศนี้ต้องอาศัยดวงเลยนะครับ เพราะมีหมอกหนาตลอดทั้งวันเลยนะครับ บางช่วงก็อาจจะมีให้เห็นแวบๆด้วยนะครับ หลังจากที่ไปชมบรรยากาศผาเดียวดายมาแล้วครับ ก็ในช่วงเดินกลับขึ้นไปก็พบทานน้ำตกเล็กๆระหว่างทางเดินขึ้นไปนะครับ ก็ซึ่งเป็นน้ำตกที่อย่าเรียกว่าน้ำตกดีกว่า เรียกว่าน้ำไหลดีกว่าครับ ก็ผมมองว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับ อุดมสมบูรณ์ บางครั้งตรงนี้ก็อาจจะได้เจอสัตว์เป็นกวางเป็นเลียงผาอะไรก็ได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ดวงของคนนะครับ ที่มาตรงนี้ว่าจะได้พบเจอกับอะไร นั่นก็เป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้นะครับ ก็ เตรียมตัวเดินทางต่อดีกว่าครับ
หลังจากไป สูดอากาศ บนที่สูงมาแล้ว กลับลงมาข้างล่างแล้วนะครับ อยู่ข้างบนแบบอากาศแปรปรวนมาก เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวฝนลงเม็ด เดี๋ยวเมฆครึ้ม เดี๋ยวลมพัด โอ้แบบอยู่ตรงนั้นน่าจะประมาณ 2-3 ฤดูได้นะครับ ในเวลาประมาณสัก 10-20 นาที เดี๋ยวไปกันต่อ เดี๋ยวไปอะไรนะ น้ำตกเหวสุวัตครับผมไป เดี๋ยวติด เดินทางกันต่อครับ ยังอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยู่ one day trip วันเดียว เอาให้คุ้มอีกตามเคยนะครับ
ในช่วงขาที่ขับขึ้นไป ผมก็มองว่าเฮ้ยตรงนี้ทำไมบรรยากาศมันดีจังเลย เป็นทุ่งหญ้าสีเขียว มองไปเห็นทิวเขาสูงๆ แล้วกับเมฆฝนอยู่ข้างบนนะครับ ก็มองว่ามันสวยจังเลย ก็ขากลับลงมาก็เลยมาจอดแวะถ่ายรูปกันสักหน่อยนะครับ กับบรรยากาศตรงนี้ บอกเลยว่าสวยครับ อยากให้ได้มาชมของจริง ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทักทายพี่เขาหน่อย นี่ครับผม
อือหือ
เราปวดจริง
ต้อง อือหือต่อ
ๆมันตัวสีดำๆเหลืองๆอ่ะ
แมงผู้
มันต่อหัวเสือหรือเปล่า
เออแมงผู้ ขาสั่นอยู่แล้วครับ
ซูมจนสั่นจ้า